วันนี้ไหมแก้วเข้ามาฉีดฟิลเลอร์คาง ถ้าใครอยากมีคางที่สวยละมุน ต้องดูคลิปนี้นะคะ
ผู้ที่คว้ามงกุฎอันทรงเกียรติบนเวทีการประกวดในค่ำคืนนี้ กับตำแหน่งชนะเลิศ มิสแกรนด์ชัยภูมิ สองพันยี่สิบสอง ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ เนินสง่าค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยค่ะ กับไหมแก้วอรกัญญาพงษ์อภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหมแก้ว อรกัญญาผ่องอำไพ แล้ววันนี้ไหมแก้วเข้ามาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับความสวยความงามของใบหน้าค่ะ และคุณหมอแนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์คางนะครับ มาดูกันว่าฉีดฟิลเลอร์คางยังไงให้ปังให้สวยงามนะครับ มีปัญหาเรื่องคางที่สั้นอยู่นะครับ ก็คือการเติมคางเนี่ยนอกจากทำให้ใบหน้าเราดูเรียวยาวขึ้นแล้ว ยังช่วยให้ใบหน้าดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ดูคางของน้องไหมแก้วเนี่ยก็คือจะดูสั้นนะครับ แล้วก็ล่นลงมาข้างหลังนิดนึงอย่างเงี้ยครับ วิธีการเติมก็คือการเติมคางเนี่ยเหมือนกับการเสริมซิลิโคนคางเลยก็คือให้ไปตามแนวกระดูกขากรรไกรนะครับนี่ก็คือตามแนวนี้หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะการเติมคางหรือว่าเสริมซิลิโคนเนี่ยทำให้คางมันยาวลงมาตรงๆแบบนี้ใช่หรือเปล่า คำตอบก็คือผิดนะครับ การเติมคางเนี่ยก็คือทำให้คางเรายื่นดูยาวขึ้นดูมีมิติขึ้นไปตามแนวของกระดูกขากรรไกรอันนี้นะครับ อันนี้คือการเติมคางให้มีมิติแล้วก็ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมกันเลยนะครับ หน้ายาวขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าให้หน้าดูมีมิติคือ การเติมให้ไปตามแนวของขากรรไกรนะครับ การเติมไม่ใช่เติมแต่ตรงกลางให้แหลมอย่างเดียวนะครับ คือการเติมเนี่ยก็ต้องเทียบกับเท่ากับการเสริมด้วยซิลิโคน การเสริมซิลิโคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเสริมเฉพาะตรงปลายออกมาอย่างเดียว ต้องให้ด้านข้างก็ต้องให้รับกันด้วยนะครับ กับแนวกระดูก บางคนเอ๊ะทำไมเติมไปแล้วเสริม หรือว่าเติมฟิลเลอร์ไปทำไมมันดูย้อยๆ ดูเป็นกระเปาะอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็คือการผิดหลักนะครับ นอกจากเติมตรงกลางเนี่ยด้านข้างก็สำคัญต้องให้มันรับกันนะครับ ครับนี่ก็คือการเติมฟิลเลอร์คางนะครับให้ดูมีมิติมากขึ้น การมีมิติก็คือมีเรื่องของ anterior projection หน้าของเราเนี่ยไม่ควรจะแบนนะครับ ก็คือมีหน้าผาก มีจมูก แล้วก็มีคางที่มาด้านหน้านะครับ ไม่ใช่ จมูกที่แบนหรือว่าคางที่ล่นถอยลงไปนะครับ บางคนคิดว่าการเติมคางมันช่วยให้หน้าดูยาวขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นไม่ใช่นะครับ การเติมคางเนี่ยจะช่วยให้หน้าเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ช่วยให้เรื่องที่หนึ่งก็คือคางดูเรียวยาวลงมาด้วยนะครับ ก็ปรับให้ของตอนแรกก็จะมีเรื่องของสองฝั่งที่ไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะนูนกว่าฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับ ก็หมอก็จะปรับในส่วนนั้นให้ด้วย คาง หน้าของน้องไหมแก้วเนี่ยหน้าค่อนข้างเล็กอยู่แล้วหมอก็จะออกแบบคางที่ดูละมุนนะครับคางเนี่ยไม่ให้กว้างเกินไปนะครับให้สมดุลกับรูปหน้าแล้วก็ลักษณะของคางเดิมด้วยอันนี้จะยิ่งชัดเจนนะครับเพราะว่าคางเดิมเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเราวัดอย่างเงี้ยไปปุ๊บนะอันนี้จะเห็นว่าคางเนี่ยสั้นชัดเจนเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือจะดู ลักษณะคางจะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับเข้ากับรูปริมฝีปากแล้วก็จมูกเราคุยกันไปตั้งนานแล้วเนาะว่าจะมาเสริมให้แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยยังไม่ได้แล้วก็มีเรื่องของงานประกวดที่เร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากสวยเร่งด่วนเราหมอก็จึงแนะนำให้เป็นการฉีดฟิลเลอร์ก่อนแล้วหลังจากนั้นพอเสร็จงานประกวดได้รับตำแหน่งได้มงอะไรแล้วก็จากนั้นเราก็
ใช่ค่ะ
อ่าค่อยหาเวลามาเสริมคาง
มาค่อย มาเสริมกันอีกทีหนึ่ง
ส่วนใครที่สนใจอยากมาทำสวยฉีดฟิลเลอร์คางแบบไหมแก้ว ช่องทางการติดต่อได้ที่แฟนเพจ Athit Clinic Line แอทอาทิตย์ค่ะ ไอ จี ไอ จี Real ค่ะ TikTok YouTube และถ้าเพื่อนๆคนไหนมาไม่ถูกนะคะ Athit Clinic ตั้งอยู่ที่ใกล้บขสใหม่ก่อนถึงแมคโคร แค่นั้นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากมีความสวยมากขึ้น เพิ่มความงามและความมั่นใจให้กับตัวเอง อย่าลืมมาที่ Athit Clinic ค่ะ